สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาตามดูคุณยายเนาะ ส่วนเจ๊ตุ๊กนะครับ น่าจะกลับมาพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้จะไปลงทันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวก็ยังไงแอดเอาข้อมูลไปลงไว้ที่สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญเข้ามานะครับ ก็ยังไงก็กดถูกใจไว้นะครับ คลิปจะได้เด้งนะครับ สำหรับบางท่านที่บอกว่าคลิปไม่เด้งเนาะ AI จะได้เข้าใจว่าเราชอบคลิปแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็มีคนเอาคลิปไปลงนะครับ ต้องบอกว่าแอดไม่มีเพจนะครับเนาะ ยังไม่ได้สร้างเพจ ก็มีคนเอาไปลงทั้งรูปทั้งชื่อช่องเลยนะครับ ก็บอกกันไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คุณยายฝันว่ายังไงครับ สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ทุกคนค่ะ
ยังไงเนาะคุณแม่ตั้งแต่ฝันรอบที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าเขามาสร้างบ้านให้
ค่ะ
แล้วก็ยายทวดเอาบ้านเลขที่มาให้
บ้านเลขที่มาให้จ้า
ก็
มาฝันอีก แต่จำเรื่องราวไม่ค่อยได้
อ๋อ
จ้า
แต่เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าเขาประกาศใช่ไหม
เขาประกาศบอกเลข เขาประกาศบอกเลข แต่จำไม่ได้ ดูว่าสมองทุกวันจ้า
อ๋อ
จ้า
ก็คือตื่นมาจำไม่ได้เลย
ตื่นมานอนคิดจำไม่ได้เลยจ้ะ นอนคิดว่าเขาประกาศตัวเลขออกวันอาทิตย์ ไม่รู้เลขอะไร
อ๋อ เขาบอกวันอาทิตย์เลยเหรอ
จ้า
อ๋อ
เขาบอกวันอาทิตย์ แต่จำไม่ได้จ้ะ จ้า
โห ก็คงจะประกาศผลรางวัลเนาะ
แต่อะไรขนี้ ตาแกบอกจ้า คิดว่าจะออกรายวัน แต่ไม่เห็นออกเนาะ จ้า ตาก็บอก แต่ยายเขามาเถียง เขาว่าเลขนี้สงสัยออกรัฐบาล สงสัยไม่ออกเลขรายวัน
อ๋อ
ยายทวดเขามาเถียง
ยายทวด จ้า ยายทวดก็มายังไงเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
มา ไม่ ทุกวันนี้แกอ้วนขึ้น แกขาว แกเหมือนไม่ค่อยแก่นะ
อ๋อ
จ้า ใส่เสื้อกระแลงเนาะ แกมาก็อ้วนขึ้น จ้า ไม่ค่อยแก่ แกมาบอกว่า โอ้ ไม่ เลขนี้ไม่ สงสัยไม่ออกลาวดอก สงสัยออกรัฐบาล
อ๋อ
ยายแกว่าแบบนี้จ้า แกก็เถียงกัน แกก็บอกเลขเลย แกว่าอันนี้บน อันนี้ล่าง
อ๋อ
แกก็บอกแบบนี้จ้า
อ๋อ บอกทั้งบนทั้งล่าง
จ้า แกก็บอกว่า 577 บน 94 ล่าง
อ๋อ
แกก็บอกเลขเลย แกว่า เอาอันนี้เด้อ นี่บน นี่ล่างเด้อ จ้า
อ๋อ ก็บอกเลขทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ แกก็บอกว่า 577 บน จ้า 94 ล่าง
อ๋อ
ยายแกว่า ดูไปไม่ออกรายวันดอก ให้ออกรัฐบาล แกว่าแบบนี้ แกเถียงตาน่ะ จ้า
ก็แค่นั้นเนาะที่จำได้เนาะ
ค่ะแค่นั้นจ้ะที่จำได้จำโยงเอาแต่ตัวเลขแล้วไอ้ที่แกบอก
เหตุการณ์ใช่ไหม
เหตุการณ์ไม่ค่อยจำไม่ได้จ้ะ
จำไม่ได้
จ้ะ
แต่เมื่อคืนก็ประกาศก็จำไม่ได้อีกเนาะ
ประกาศจำไม่ได้เลยจ้ะ
เหมือนจะเขาจะมาย้ำมันเนาะ
เขาว่าเลขออกวันอาทิตย์เลขนี้เด้อแต่ไม่รู้เลขอะไร
อ๋อ
จ้ะไม่รู้เลขอะไรจำไม่ได้สงสัยเลขนี้บ่เขามาย้ำจ้ะ
อ๋อ เนาะ แสดงว่าอันนี้ฝันก่อนที่จะย้ำเมื่อคืนเนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะค่ะ ฝันได้2-3 วันแล้วจ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
เราก็ถือว่ายายมาย้ำตัวนี้ว่า
ค่ะ
จะไปรัฐบาลเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ฝันอีก
ค่ะ
เหมือนกับเมื่อคืนที่ว่าเขาประกาศผลรางวัลถ้าคืนนี้ฝันอีกเนาะคุณแม่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาย้ำคลิปกัน
ค่ะค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ย้ำฝันนิดนึงนะฝันที่ยายทวดกับตาคุยกันว่า เลขนี้คงไม่ไปรายวันแน่นอน
จ้า
จะไปรัฐบาลคือ
จ้าตาแกมาก่อนเนาะแกมาถึงก่อนแกบอกว่า577แกบอกนะแล้วก็ยายมาชึบยายเขาตอบว่าล่าง94แต่สงสัยไม่ออกในรายวันหรอกสงสัยออกรัฐบาลเพราะถ้ายายมาแล้วมันไม่ออกรายวันออก
อ๋อ ก็คือข้างบนเลข
ข้างบน577ล่าง94จ้าจ้า
โอเคนี่เนาะ
ค่ะ
แล้วครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณ
ค่ะ
แม่นะครับคุณยายฝันแม่นนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
FC ที่ร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับ
ค่ะ จ้า
เดี๋ยวยังไงถ้าคืนนี้คุณแม่ฝันย้ำเหมือนเมื่อคืนเนาะเสียดายนะได้ยินเขาประกาศแต่จำเลขไม่ได้
ค่ะ จำเลขไม่ได้เลยจ้า
ถ้าคืนนี้เดี๋ยวคุณแม่ อธิษฐานอะไรยังไงแล้วพรุ่งนี้ฝันดีเราจะมาย้ำคลิปกันอีกรอบว่ามันตรงกับที่เราลงวันนี้หรือเปล่า
ค่ะ
หรือยายจะมาย้ำตัวไหนนะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะค่ะ
บ